ครับจากปปงนะครับ หน่วยงานต่างๆ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขออนุญาตเป็นทางการนิดนึงนะครับ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญรู้สึก เป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ และขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้าร่วมงาน บริการวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และหน่วยงานต่างๆ ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้นะครับ การจัดงานในวันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ทางมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ได้เล็งเห็นความสำคัญของการให้บริการ วิชาการ แก่สังคมผ่านการใช้แนวทาง สหวิทยาการและเทคโนโลยีไซเบอร์ อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญที่กำหนดไว้ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธภาพและเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และหน่วยงานต่างๆ ซึ่งหลังจากนี้ จะร่วมมือกัน จัดทำโครงการบริการวิชาการ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและหน่วยงานต่างๆต่อไป ในการร่วมมือ กันใน บริหารในการร่วมมือให้บริการทางวิชาการ ในวันนี้ ได้รับเกียรติจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ในการจัดวิทยากร มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์ กับผู้เข้าร่วมงาน ซึ่งมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญต้องขอขอบคุณสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เข้าร่วมในการให้บริการวิชาการในครั้งนี้ด้วย สุดท้ายขอ พรให้การจัดงานในครั้งนี้ บรรลุสำเร็จตามเป้าหมาย และตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเปิดงานบริการวิชาการระหว่าง มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและหน่วยงานต่างๆประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้ครับ
รายงานธุรกรรมแล้วก็ส่งต่อรายงานธุรกรรมให้หน่วยบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งถ้าเป็นในประเทศไทยหน่วยบังคับใช้กฎหมายที่เป็นลูกค้าหลักๆเราก็มีนะคะที่คุณตำรวจนะคะหรือว่า DSI ปปช ปปทเป็นต้นนะคะนอกจากนี้เรายังมีหน้าที่ในฐานะที่เป็นหน่วยบังคับใช้กฎหมายมาแล้วค่ะเรื่องยึดอายัดทรัพย์นะคะซึ่งผอ.พี่แดงเนี่ยเป็นมือหนึ่งในการยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินนะคะตั้งแต่รับราชการมาคิดว่าพี่แดงน่าจะยึดไปเป็นพันๆล้านแล้วนะคะเดี๋ยวมีอะไรในช่วงของ การ ลงในเรื่องของกรณีศึกษาเนี่ยพี่แดงจะเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ค่ะ
ส่วนหน้าที่สุดท้ายคนไม่ค่อยรู้ค่ะ หน้าที่ในการกำกับดูแลด้าน AML CFT มันมีตัวย่อนิดนึง เพราะว่าตัวเต็มมันยาวมากนะไม่ต้องไปจำตัวเต็มเนี่ยมันย่อมาจาก Anti Money Laundering and Combating the Financing of Terrorism ซึ่งปัจจุบันนี้ขยายไปถึง Combating the Proliferation Financing อีกนะคะภาษาไทยเราใช้คำว่า มาตรการในด้านของการป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน การสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย และการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ทุกคนงงว่าอาวุธทำลายล้างสูง เช่น อาวุธนิวเคลียร์เคมีชีวภาพมาเกี่ยวอะไรกับปปงนะคะ อันนี้ตามหลักสากลเขามองว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องก่อการร้ายก็ดี เรื่องฟอกเงินก็ดี เรื่อง WMD ก็ดี มันต้องมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะถ้าเกิดท่านไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยว ท่านจะทำให้อาชญากรรมพวกนี้ดำเนินการต่อไปไม่ได้นะคะ มาที่อันแรกนะคะ เราจะไปกันเร็วๆนะคะ ปกติแล้วการฟอกเงินคืออะไร มีใครทราบไหมคะว่าการฟอกเงินคืออะไร เอาเงินไปซัก เอาเงินไปล้างเหมือนตอนช่วงโควิดหรือเปล่า มีหลายๆคนทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ มีใครที่นี้เอาเงินไปล้างบ้างไหมคะตอนช่วงที่เป็นโควิด มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีนะคะถ้ามีจะให้รางวัลสักหน่อยนึง <laughs> เพราะว่าท่านเป็นคนสะอาดมาก แต่จริงๆมันไม่ใช่ ที่มาที่ไปของคำว่าการฟอกเงินจริงๆมันมีที่มาจากอาชญากรในอเมริกาที่ชื่อว่าอัลคาโปน มีใครเคยดูหนังแล้วได้ยินชื่ออัลคาโปนไหมคะ มีไหมไม่มีอัลคาโปนเนี่ยคือเป็นตัวอาชญากรวายร้ายเลยที่ทางการสหรัฐต้องการตัวมากนะคะ แต่จับไม่ได้สักทีไม่มีหลักฐานสาวไปถึงตัวอัลคาโปน ปรากฏมาตกม้าตายค่ะ เขาไปเปิดร้านซักรีด ร้านซักรีดภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ Laundromat ใช่ไหมคะ ดังนั้นไอ้คำว่าการฟอกเงินเนี่ยมันก็เลยมาจากตัวธุรกิจที่อัลคาโปนเนี่ยเขาเปิดร้านซักรีดบังหน้านะคะ แล้ว ทางการอเมริกาเนี่ยไปจับกุมในฐานะที่หลีกเลี่ยงภาษี ทุกวันนี้ถ้าท่านฟังในข่าวท่านจะได้ยินคำเลี่ยงภาษีบ่อยมากนะคะ มันเป็นตัวที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้สามารถที่จะจับตัวอาชญากรเข้าสู่คุกได้ แล้วค่อยๆขยายผลสืบเนื่องไปถึงเรื่องอื่นๆ